เมื่อวันมนุษยชาติของเราต้องเจอกับความที่นั่นไททันบุกเมืองเราไปแล้ว บังมันมีขนาดใหญ่บึ้งมาทั้งพลังมหาศาล เราสูญเสียพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราตามจับพวกมันหัวลิ้ม เอเลนครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะ ได้ครับปืนหน้าคุณจะไม่ทำให้หัวหน้าผิดหวัง
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะ น้องดีเจกำลังเล่นเกม Roblox Titan นะคะชอบเล่น Roblox มาก เพราะว่าดูมาจากพี่แป้งซีบลิงนะคะ อันนี้เอเรนใช่ไหม
ใช่ ดู หน้าบุงปิดไม่เกรงใจเลย
นี่คือแบบเก็บจากพี่แป้งมาทุกเม็ดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เอเลนนี่แหละ เฮ้ย เราเจอกับมิสเตอร์ฝักด้วยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เจอกับพี่เอเลนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้พี่เอเลน พามาจัดการไททัน ที่มีไททันม่วงนอนไททันวิปริตไททันยิ้ม แล้วก็ไททันม่วงนอนด้วยนะครับเอามิกาฟะพร้อมแล้วยัง
Okay.
พร้อมแล้วที่พอตั้งแต่เวลาแต่ใช้ก็แล้วนะ เฮ้ย อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสมิติสองอันนี่พี่เอเลมีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสมิติสองอันอ่ะเอเลไม่เอวนี่ เอ้ยเอ้ย กินเพื่อนฉันเข้าไปเหรอ เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเลยเข้าใจไหม จะกินเพื่อนฉันอีกแล้ว
อันนั้นไททันอะไรอ่ะดีเจพุงป่องจังเลย
ไท ทัน อะไรแล้ว มันดีเจจำไม่ได้ ตายเลย นั่นไง ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสมิติ ได้เป็น เอเลนใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสมิติเป็น ฮะ แกฆ่าเพื่อนฉันตายแล้วเหรอ ตอนนี้เลย มันจะโดนฉันฆ่า มันไม่ได้ ฉันต้องรีบขอความช่วยเหลือ แถวนี้ไททันเยอะ
เฮ้ยไททัน5ตัวเลย จุดพลุสีเขียวแล้วเหรอ
ใช่
ไททันมาอีกแล้ว
ไททันยิ้ม
ตายแน่เลยนาย
เฮ้ย ไททันหัวล้าน ไททันหัวล้ มีด้วย เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ไททันเยอะ ดูสิ เร็วตรงนี้ไททันเยอะมาก
นายก็จัดการไททันสิ
จัดการไม่ไหว นั่นไงนั่นจัดการแล้ว
<laughs>
นี่อะไรกระโดดสูงได้ด้วย
แล้วนายไม่ช่วยเพื่อนจัดการไททันหน่อยเหรอ นายก็ไปช่วยเพื่อนนายด้วยสินู่นเพื่อนนายอยู่ตัวเดียวคนเดียว
ย้ายไปแถวนี้ นี่ต้นคอมา
เชื่อ
เฮ้ยไททัน
เอ้ยเกือบจะโดนจับแล้วไหมล่ะนาย อ้าวนู่นเดี๋ยวโดนไททันเตะเลย
มิกาซา ฉันไม่ใช่มิกาซาฉัน คือไททันเรือเนี่ยเฮ้ยเราจะไปทางไหนเนี่ย ตอนนี้นะครับหนูน้องดีเจขอตัวเล่นโรบ็อกก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้
ยาของเรากำลังจะหมดแล้ว